สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ NBT News ภาคเช้านะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 12 มกราคมค่ะ พุทธศักราช 2567 อยู่กับเรา 2 คนค่ะ พลอยกมลชนกพลอยทองค่ะ
ผมอาร์ตอาคิระกิตนาโสภาครับทักทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง Live NBT2HD นะครับแล้วก็คุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง 2 2HD ด้วยใครรับชมอยู่ที่ไหนสถานการณ์เป็นอย่างไรร่วมพูดคุยร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับเผลอแบบเดียวจะหมดเดือนมกราคมอีกแล้วนะครับ
ค่ะ ไวมากเลยนะคะ เพิ่งผ่านต้นปีมาเมื่อไม่นานมานี้นะ
ใช่เมื่อกี้จะพูดเดือนธันวาคมอยู่แล้วด้วยเดือนมกราคมแป๊บเดียววันที่
<laughs> ยังชินยังชิน
22 แล้วเหลือเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมแล้วแต่หลายๆคนก็บอกว่าเริ่มต้นปี
ค่ะ
2567 ปีนี้โอ้โหเรียกได้ว่าเรื่องราวทั้งข่าวสารไม่ว่าจะเป็นวงการเมืองเรื่องของสังคมเรื่องของสิ่งแวดล้อมสภาพอากาศ
รวมถึงต่างประเทศด้วยนะ ก็เป็นปีมังกรทองจริงๆอะทองแรงมากๆนะคะหลายๆเรื่องนะคะ
ครับ
รวมถึงสภาพอากาศด้วยวันนี้
ใช่ครับเมื่อสักครู่นี้นี่ผมยังเช็คอยู่เลยยังอยู่ในแมปแผนที่ของสภาพอากาศของ Air for Thai นะครับเช็คทางกรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าเกิดเราดูภาพรวมตอนนี้ทั้งเหลืองแล้วก็ส้มแทบจะเต็มกรุงเทพมหานครเลย
ค่ะ ถูกต้องแต่วันนี้ยังพอมีเหลืองนะ
คือ
เพราะว่าเมื่อวานอะส้มอย่างเดียวหรือว่ายังเช้าอยู่
ครับ
เพราะเมื่อวานอะส้มทุกพื้นที่มีแค่บางพื้นที่เท่านั้นนะคะ
ก็เป็นไปได้
ที่ยังพอเป็นสีเหลืองอาจจะมี2พื้นที่ด้วยซ้ำ
เมื่อสักครู่นี้เราลองเช็คจุดที่เป็นสถานีออกอากาศของเราที่ถนนวิภาวดีนะครับ
ค่ะ
PM 2.5 เนี่ยอยู่ที่ 33.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วน AQI อยู่ที่
ค่ะ
83 ก็เรียกได้ว่าไม่ได้แย่แต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ซึ่งก็ลดจากเมื่อวานแหละ เพราะเมื่อวานเนี่ยพลอยเช็คอยู่ที่ประมาณ 135 โดยประมาณ แต่ว่าตอนนี้ก็คือลดลงมาบ้างนะคะ
ครับ
ก็ต้องรอดูในช่วง 11 โมง 10 โมง ว่าจะขึ้นไปมากกว่านี้ไหม เพราะว่ารถเนี่ยเริ่มสัญจรกันค่าฝุ่น
ครับ
ค่าควันเนี่ย ก็ทำให้ AQI เพิ่มขึ้นด้วย
ถูกต้องครับผมแล้ววันนี้เราเปิดภาพฉากข้างหลังครับอันนี้เป็นบ่อน้ำพุร้อนที่จังหวัดระนองนะครับเขาชื่อว่าบ่อน้ำแร่ร้อนรักสวารินคืออันนี้เป็นจุดท่องเที่ยวดังของจังหวัดระนองเลยมี3บ่อใหญ่ๆมีบ่อพ่อบ่อแม่บ่อลูกที่เรายกภาพนี้มาให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะไปที่จังหวัดระนองด้วยเพื่อจะจัดประชุมครม.สัญจรกันแต่ว่าวันนี้ท่านนายกไปก่อนนะครับแล้วท่านนายกก็จะไปเยี่ยมชมจุดเนี้ยที่เป็นจุดท่องเที่ยวหลักๆสำคัญของจังหวัดระนองด้วยเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ครับ
ค่ะ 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 เดี๋ยว เราอาจจะต้องดูภาพกันนะคะ เพราะไม่แน่อาจจะมีการถือไข่นู่นนี่ไปนกกระทานะคะ ส่วนใหญ่เวลาพอเราไปบ่อแร่น้ำร้อนน้ำพุร้อนเนี่ยก็ต้องมีละไข่เอาไปต้มแน่นอนนะคะก็ต้องรอดูว่าท่านนายกเนี่ยจะทำหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับผมก็ติดตามกันครับวันนี้ครับ
ค่ะ เช้าวันนี้นะคะ เราขอเริ่มด้วยข่าวมหามงคลก่อนนะคะ เนื่องในโอกาสปีนี้เป็นปีมหามงคลค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รัฐบาลได้จัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั่วประเทศ ขอเชิญชวนประชาชนร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดปี 2567 ค่ะ